ครับผมตอนนี้ผมกับน้องมอสเนี่ยกลับมาช่วยเพื่อนเบสนะแต่ว่าไม่รู้ว่า
ใช่
เพื่อนตักเนี่ยคิดยังไงนะคิดว่าผมกับน้องมอสเนี่ยทิ้งมันหรือเปล่านะแต่ว่า พวกผมไม่ทิ้งมันนะกลับไปเตรียมเนื้อมาจริงๆจะเอาเจ้าลูกบอลมานะแต่ว่า
ใช่ครับผม
คือผมตัดใจไม่ลงแถมอีกอย่างหนึ่งคือพ่อผมรู้ปั๊บไล่กวดผมเลยผมต้องเลยรีบหนีแล้วก็ไปหาเนื้อหมูเอ้ย เนื้อไก่
เนื้อไก่
เนื้อไก่มาแทนนะปลาน้องมอสมาพร้อมน้องมอสเลยนะ
ใช่ครับ
น้องมอสกลับไปเตรียมตัวเอาไว้ใส่มาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอาพวกเป็ด
ของกินมานะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าไปในป่านะตอนนี้เข้ามาได้ยังครึ่งทางนะใกล้จะถึงแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนตักนี่จะรอนานขนาดไหนแล้วเพื่อนเบ็ดจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ไปครับผม
ก็เราไม่ได้ เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมมอส
ได้ยินที่
ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนตักเนี่ยคิดยังไงกับผมนะคิดว่าผมทิ้งมันหรือเปล่านะ เราไม่ได้ทิ้งกันนะเรามาช่วยกันจริงๆตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงที่ จุดพักของเรานะทุกคน ไม่รู้เพื่อนตักเนี่ยเป็นยังไงนะ
ตักเนี่ยรอนานแล้วนะ
ไอ้ตัก ไอ้ตัก ตักเว้ย ยังอยู่ดีไหมวะ
ใช่ใช่พี่
เออ โอ้ มีอะไรผิดปกติป่าวะ
โห
กองไฟกองใหญ่มากเลยนะ
หนาวไหม
หนาวดิ
หนาวก็ก่อไฟดิ
มึงก่อไฟแต่พอดีมึงมาพอดีแหละ กูคุยกูพูดอยู่เมื่อกี้มันมาเมื่อไหร่วะ
เธอว่ากูตายยากใช่ไหมพูดปั๊บพูดถึงปั๊บมาถึงปุ๊บ
แต่ยาก เป็นไงได้ของมาปะ
ได้เนื้อไก่มาเออ เอาเนื้อไก่มา เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะทุกคน
โอ้ ตอนนี้มันหนาวมากเลยเพื่อน
เดี๋ยวก่อไฟสูงๆนะ
ตอนนี้หนาวมากไม่ไหวแล้วเหมือนจะไข้อย่างนี้เนี่ย
เอ้ยมึงทำใจดีๆไว้ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เบนเนี่ยเราจะต้องช่วยออกมาให้ได้
ใช่
นะเนื้อหมูเนื้อไก่กูเนื้อไก่
ของอะไร
ก็มีงบอยู่ประมาณนี้ก็เก็บเอามาเผื่อเพื่อนเบสด้วยนะต้องย่างให้สุกแล้วก็
เออ เออ
เอาของดิบให้เจ้ากอลัมไปนะ
ใช่
แล้วหมูอ่ะ
เป็นไก่
ไก่เหรอ
ไก่ราคาถูกกว่าหมูไง
อ๋อ
แต่จริงๆเราเลือกอะไรไม่ได้เราอะไรที่มันหยิบได้ง่ายกูก็ซื้ออันนั้นมาแหละ จริงๆจะเอาแพ้กูมานะมึง
ทำไมวะไม่เอามา
กูจะเอาแพ้กูมาแทนนะ
แพะลูก <coughs> ใช่ไหมลูกบอลนะ
แพ้เจ้าลูกบอลเนี่ย
ตัวเล็ก ลูกแพ้นะลูกบอลอ่ะ
ใช่
บ้ามาเข้ามา
กูจะไปเอามันมาแล้วทีนี้พ่อ กูรู้ว่ากูจะเอามาเนี่ย โดนพ่อกูด่ายับเลย แต่ว่ากูต้องทำเวลาไงก็เลยรีบไป
เออ
แง่ก็พูดออมสินไปซื้อ เจ้าน้องไก่นี่มาเป็นน้องไก่แน่ๆไม่รู้ตอนหยิบมานี่คือไม่ได้ถามไหมคะถามว่าราคาเท่าไหร่จ่ายตังค์เสร็จก็รีบขึ้นมา
ไม่ใช่
ก็น่าจะพอกินกันอยู่นะ ผมกลับไปเนี่ยผมก็ยังไม่ได้กินข้าวนะ กลับไปถึงปั๊บก็รีบขึ้นมาต่อเลย
โอ้
ตอนนี้ก็มืดละ
ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้ว
4 ทุ่มกว่าแล้วอะ
เขาจะหิวแล้วเบสอ่ะ กูเข้าไปเรียกมัน2-3 รอบแล้วกูไม่เจออะไร
กูได้ยิน เสียงนายพรานป่ะ
เสียงอะไร
ข
อยู่ข้างบนนะ
อรบกวนหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งยิงผมทิ้งนะ โอเคเดี๋ยวเอาเนื้อไก่ไปแช่น้ำก่อนนะ มัน ฟิตมาไง
ทุกคนเดี๋ยวเพื่อนทีมานะผมไม่ไหวแล้วผมขอ พักแป๊บนึงทุกคน หนาวมากเลยนะ
ไป ก็วันนี้เราก็เดินมาไกลด้วยนะครับผม
ใช่
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวนั่งพักก่อนนะครับ ก็กว่าเราจะมาถึงเนี่ยก็มืดเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวนั่งพักกันก่อนนะครับ
เฮ้ย ตักน้องมอส ได้ยินเสียงปะ
อะไรวะ
อะไร
ได้ยินเสียงไหม ฝั่งนู้นน่ะหยิบกล้องมาเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น นั่นน่ะ ใครวะ เฮ้ย ใครมาวะ แสงไฟฉายใครวะ
ตัวบางอย่าง
เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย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  เฮ้ยมึง
อะไรพี่ หาไม้เฮ้ย
เฮ้ย
หยุดหยุดหยุด
อ่ะ
ใคร
มึงมาได้ไง เอ้า
เหมือนมีนายพรานในเนี้ย ไล่ล่า
เฮ้ยอยู่ไหน
กลับไปแล้ว บอกมึงมาทำเหี้ยอะไรกูล่าสัตว์ไม่ได้เลยแกล้งก็ไม่ได้กองไม่ได้ กูเจอมึงกูจะปาดคอมึงให้
กูได้ยินเสียงตั้งนานแล้วแต่ว่าทีนี้
เขากลับไปแล้วเขาถอยไปตรงนู้นแล้ว
เฮ้ย
มึงไม่ได้มาพร้อมกันเหรอ
ไม่กลัวเลย ไม่ได้มาพร้อมกัน
มึง ไม่ได้มาพร้อมกันกูน้องมอสมากันสองคนเอง
นี่ต้องรีบปิดไฟฉายเอาคานมาครึ่งหนึ่งอะ
มึงไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมีปืนเปล่า
มันมีไม่รู้มันมีปืนป่ะเพราะตอนนั้นปิดไฟฉายไว้อะ
ว่ามันนายพรานมันเดิน
มันมืดมาก
เมื่อกี้กูนอนกูสะดุ้งมีคนยิงปืนอยู่นั้นหนึ่ง
ใช่ป่ะ คนน่ากลัวบอก
ไอ้ตั๊กได้เอาระเบิดลูกบอลมาปะ
ไม่ได้
มันได้มา
กูเจอกูจะปาดคอให้หมดเลย
โอ้ยไปเข้าไปพักก่อนไปพี่นะ
ตอนนี้
พักก่อน
เราอยู่เป็นกลุ่มไว้ถ้าเขามีปืนเราก็ขอโทษเขาแล้วแหละเอามากลัวเขา
ไปพี่นะ
อันก็น่ากลัวนะนายพรานหงุดหงิด
น่ากลัว
ทีมงานเขามาเลยพี่ก็
เนี่ยก็คือ แบบน่ากลัวนะ คือ ไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ไหม ตอนนี้คือผมแช่ไก่ไว้ให้มันละลายนะแต่ว่าเราจะรีบย่างนะ
ดึกมากเลย ก็คงเราเองก็คงจะมากลัวเขาจริงๆแหละเพื่อน
ใช่เรามาหลายครั้งแล้วเราก็ครั้งนี้เรามาอยู่นานเลยอ่ะ
ใช่เขาอยู่นาน
มันบอกมาทำเชี่ยอะไรหลายคนเขาบ่นหนักเลย
มึงไม่เจ็บตรงไหนนะ
โดนอะไรบ้างโดนอะไรโดนทำร้ายอะไรบ้าง
รีบปิดไฟก่อนแล้วก็รีบแอบตรงคนที่ก่อนเลย
เชื่อไม่กลัวจริงว่ะ
จินดาตัวสั่นแล้วให้ดูลาดเราอีกรอบนึง
กลัวไม่กล้าตะโกนมาแต่มันไม่แบบไม่มาดี มันยิงใส่เราอีก
โอเค
ไม่นะถ้ามา
ไปดีกว่า ถ้ามันมาจริงๆเนี่ยเราก็จะพูดบอกคุยกับมันดีๆนะ
เออคุยมาดีเพราะว่าเรามาเราอย่างว่าเราเองก็มากวนเขาแหละ
จริง
ก็คือเขาอาจจะล่าสัตว์ในป่านี้ไม่ได้จริงๆแหละ
ใช่แต่จริงๆสัตว์ที่เขาล่ามันสงวนนะ
เพราะมันเสี่ยง
แต่ว่าถ้าเราจะปากพร่อยมากๆเขาจะปิดปากเราป่ะ
ยิงเอาเลยปิดปากเราได้จนเลย
เราจะไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้นะ
เราพูดเยอะไม่ได้
ใช่
ต้อง
แค่ความวัวยังไม่ทันหายความใครเข้ามานี่ไม่ไหวนะ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวย่างไก่กันด้วยไป
เออ
ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผม คือย่างไก่ไม่ใช่ดิผมไม่ได้ย่างจินดาจะย่างนะแต่ว่าคือผมล้างแล้วก็ฉีกเอาให้มันเป็นชิ้นๆให้เพื่อนจินดานะเพราะว่าตอนเอามามันยังแข็งอยู่เลยนะ ก็เพื่อนจินดาเนี่ยเป็นจะอาสาเป็นคนย่างให้เองนะก็ขอบใจมากนะผมก็ย่างได้นะแต่ว่า จะกินได้เปล่าไม่รู้นะเพราะมันก็จะสุกๆดิบๆดิบๆสุกๆนะโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนจินดาเนี่ย ทำไม้นะ เฮ้ย สิ่งอะไรวะ ไม่ใช่ว่านายพรานคนนั้นมาแล้วเว้ย
ป่าไม้
เดี๋ยวรอให้เพื่อนจินดาย่างไก่ก่อนนะทุกคน ไอ้ตั๊กเดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้นะจินดาฝากไอ้ตั๊กด้วยนะ
ได้โอเค
เราจะไปดูไอ้เบสก่อน ไปนะวะ
นะครับผมเดี๋ยวเราจะไป ดู พี่เบสก่อนนะครับ
ต้องรีบไปดูกัน ไม่รู้ว่า
จะหา
เพื่อนเบสเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวพี่เบส
ผมกลับไป
เสียง
ถึงบ้านเนี่ยผมก็ได้เปลี่ยนรองเท้านะเพราะว่าจะได้ช่วยเหลือสะดวก
เลย
ขาดก็ช่างมันนะ ไอ้เบส ไอ้เบส มึงได้ยินเสียงกูไหม เบส เบส ถึงเงียบเลย ไอ้เจ้ากอลัมมึงเอาเพื่อนกูไปไว้ไหน
มีทำด้วยด้วยพี่ พี่เบส
ทำไม
แบบเป็นไอ้เนี่ย
อ๋อเป็นเพิง
ใช่ใช่
เบส จะเข้าไปดูเลยดีไหม ผมก็ รอต่อล้อต่อเถียงกับเจ้ากอลัมไม่ไหวนะ เบส ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นน้องวัดจับพี่ไว้นะ
โอเคพี่ ลองกินนะพี่
ดูเนี่ยที่กูติดเนี่ย เบส ไอ้กอลัม
พี่เบส
มึงเอาเพื่อนกูไปไว้ไหน มึงอยากกินเนื้อแพะไหม น้องมอส พี่จะเข้าไปดีกว่า ฮะ เฮ้ย ทำไมเนี่ย เนื้อกูเอามาให้แล้ว แต่ว่ากูอยากรู้ว่าเพื่อนกูเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่ระวัง พี่ระวัง
เกือบโดนหัวกูอะ
พี่ระวัง พี่ระวัง โดนหินใช่ไหม
เออ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนกูอยู่ไหน เฮ้ย
ระวังพี่ ระวังพี่
ทำไงดีวะ
เอาไงดีพี่
จะเอาเนื้อให้มัน
จะเอาเนื้อให้มันเลยไหม หรือว่ายังไงดี
เอาเนื้อดิบให้มันก่อน เราจะให้มันก่อนหนึ่งชิ้น
ใช่
แล้วก็ถ้ามันเล่นตุกติกกับเราเนี่ย เล่นตุกติกกับเราเนี่ย คือต่อให้เป็นยังไงนี่เราสู้ตายกับมันแน่
ใช่
โอเค มึงอย่าทำอะไรเพื่อนกูนะ กูจะทำตามคำขอมึง ถ้ามึงยอมปล่อยเพื่อนกูนะ
ไป
ไปเอาเนื้อ
ไปเดี๋ยวรีบเอาเนื้อดีกว่าครับผม
ไปน้องมัดเลย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
เป็นไรพี่
โอ้ย โดนน้ำ ต้องระวัง ไอ้ตากินดา เนื้อสดอะ
พี่ ใจเย็น
พี่เพื่อน
เอ้ย เอาเนื้อสดมาให้ไอ้กอลั่มหนึ่งชิ้น
ย่างไปแล้วดิ
เอาออกมาเลย ชิ้นหนึ่ง
อ่ะ ดึง ได้ปะ โอเค
จะเอามาให้มันนะ
นั่นดิพี่
อ๋อ เจ็บมากเลย
เดี๋ยวได้ไหวไหมพี่
เหมือนเมื่อกี้นี่กูได้ยินเสียงไอ้เบี้ยป่ะ เอ้ย จะล้มอีกแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงไอ้เบี้ย
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงครับผม ไปเยอะป่ะ
ได้ยินเสียงไอ้เบียดเมื่อกี้เนี่ย
ดีกว่า
หรือว่าหูกูฝาดปะ หรือว่าผีสางนางไม้ปลอมเสียงมัน
ไอ้เบียด
เฮ้ย ไอ้กอลั่ม กูเอาเนื้อมาให้มึงแล้ว เมื่อกี้เนี่ยผมไปทำไม้เพิ่มเติมนะ ผมกลัวมันจะดึงมือผมเข้าไปอ่ะ ก็เลยทำให้มันยืดออกมาหน่อย เดี๋ยวผมจะโดนไปอีกคนหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะลำบากเพื่อนนะ ไอ้เบส
เบส ได้ยินพี่เปล่า
พวกกูมาช่วยมึงแล้ว
พี่เบส
เจ็บมากเลยเมื่อกี้ศอกซ้าย ล้ม มึงช่วยส่งเสียงอะไรมาก็ได้ได้ไหมกูอยากรู้ว่ามึง ยังมีชีวิตอยู่เปล่า
ยังมีเรี่ยวแรง
ปากเสีย ผมไม่ได้ตั้งใจพูดนะ
ไปเพื่อน
เฮ้ย
อะไร
ได้ยินเสียงไหม
เบส
มันกูได้ยินเสียงวะ ไอ้เบส ไอ้เบส
ยินปะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงไอ้เบส
เฮ้ยมันได้ยินอยู่
เบส
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยได้ยินได้ยิน
กูเอาเนื้อมาให้กอลั่มแล้วเนี่ย
เบส
เฮ้ยมึง ฮะหายใจไม่ออก อาการเดียวกูเลย เอ้ยมึงอย่าขยับตัวเยอะอย่าขยับให้ฝุ่นมันขึ้นไม่งั้นเนี่ยมึงจะหายใจไม่ออกเหมือน
อยู่ไหน
เอ้าชิบหายแล้วมึงไปทำร้ายมันเหรอ เฮ้ยไปเดี๋ยวเราไปทางปากถ้ำฝั่งนู้นดีกว่า
โอเคไป ไปเลยพี่ตั๊ก
เฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นทางลับทางลับป่ะ
ตอนที่มึงไปได้แต่ว่ากูไปไม่ได้กูตัวกูใหญ่
อ่ะถือนะเดี๋ยวกูจะขึ้นไปนะ
ไปไป
ฝากกันนะ
ระวังนะ
ถ้า เฮ้ย
ข้างบนมีเสียงวะ
เฮ้ยไอ้เบส
กูกำลังขึ้นไป
มึงหิวไหม มึงหิวไหม
เข้ามา
แสบตามากนะเอาไฟฉายลงหน่อยเดี๋ยวกูมองอะไรไม่เห็นเลยจริงๆ
ไปพี่ตั๊กเข้า
อ่ะตักขึ้นมาก่อนมา
โอ้ยขึ้นไหววะ
ไหวมึงมีแรงไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย บอกแล้วอย่าเพิ่งขยับตัวเยอะ
ไม่ได้ไหม
เอามือมา เอาส่งมือมา
ดูมันเดินไปด้วย
ได้อยู่เพื่อนได้อยู่
โอ้โหเสียงก้อนหินหักแล้ว ดึงน้องมอสขึ้นมา
มา
เฮ้ยระวังด้วย ไอ้เบส เฮ้ย เฮ้ย ไอ้กอลั่ม
มึงเรียกไหม
ไอ้กอลั่ม
มันนอนอยู่เนี่ย มันนอนหมดสติอยู่เนี่ยกูเอาไม้แทงมันด้วยมันจะกินกู
กูเอาเนื้อมาให้มันแล้วเนี่ยตามคำขอตามเรียกร้องตามทุกอย่างของมันอะ
เดี๋ยวกูจะลองปลูกมันดูนะ
เฮ้ยมันหมดฤทธิ์แล้วเหรอ
ใช่มันหมดเลยแล้ว
เป็นไง
แต่ว่ามันยังกระดุกกระดิกอยู่อ่ะ
จ้ามันยังไม่ตายใช่ไหม
มันยังไม่น่าตายนะพี่
เบส
แต่กูเสียงนี้น่าจะเป็นแย่ของมันนะ
เข้าไปดูการเคลื่อนไหวแป๊บนึงนะตามเข้าไปกันนะ ระวัง ผมขอดูหน่อยนะว่า มี
ไม่แรงแล้วกู ระวังด้วย
เฮ้ย
จีช่วยกูด้วย
เฮ้ยเจอไอ้เบสแล้ว
เบสเฮ้ย
มากี่คน
พวกกูมาสามคนเอ้ยสี่คนมีจินดามาด้วย
ใช่เหรอ
แต่จินดามันโดนนายพรานไล่กวดมาเฉยเลย
แล้วอยู่ไหน
หยุดกูย่างอาหารรอมึงเนี่ยย่างไก่รอมึงไอ้กอลัมมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างในเนี่ย
เฮ้ย มันไม่ยอมปล่อยมึงใช่ไหมตอนเนี้ย
มันนอนหมดสติแล้วมันทีแรกมันจะกินกูมันรอพวกไม่ไหวมันบอกเมื่อไหร่เพื่อนมันจะมา
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอาเนื้อไปให้มันมึงเอาเนื้อให้มันได้ไหม
เออเอาเนื้อมาเดี๋ยวกูจะให้เนื้อมันแล้วก็
เดี๋ยวจะ
แบบถ้ามันกินเนื้อแล้วนะกูจะรีบออกไป
เออเนี่ยแหละดึงความสนใจมัน
ทุกคนเอาเนื้อมา
จะมุดหัวเข้าไปนะฝากนะ ฝากเลย
เอาข้าเอาเยอะพนักงาน ข้างนอกมีอีกไหม
มีหลายชิ้นเลยมึงไม่ต้องห่วง
อ๋ออันนี้ล่อมันก่อนใช่ไหม
อันนี้ล่อมันให้มันดึงความสนใจกับมันก่อน ไอ้มึงเนี่ยรีบออกมาได้เลย โอ้
เป็นไงบ้างวะมึง
ปวดจะทิ่มวะ
ได้ไหมพี่
เฮ้ยออกมาไม่ได้เหรอ
เอ้ยดูมันคันวะไอ้เบ๊ออกมาไม่ได้วะไอ้กอลัมมันคอยดัก
ระวังระวังระวังหน้าที
หัวรับ
ได้ปะ
ได้ไหมพี่
เฮ้ยเอาเนื้อมาให้มึงแล้วเฮ้ยมันตื่นไปแล้ว
มันไงมันหน้าตาเป็นไงวะให้พี่
ไอ้เบสโซมมา แล้วมันมีความกลัวด้วยหน้าตามันกลัวมาก เดี๋ยวรอเปิดทางรอไอ้เบสนะ รอ
ตื่นแล้วมันกินข้าวได้แล้วมันไม่ก็เลย
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
ทุกคนตอนนี้มันกินไก่อยู่นะครับ
เฮ้ยมันกินไก่อยู่ไอ้ช่วย
เดี๋ยวก็ออกทางนี้นะ
เออ
ตอนนี้มันกำลังกินไก่อยู่
เฮ้ย ค่อยๆมุดออกมาค่อยๆมุดออกมา
พูดจุข้องไง
เออจับขาจับขา
เอาพี่ตั๊กไว้
ต้องลำบาก เอานี่พอดีอ่ะ
แล้วพอเที่ยว พูดจุข้องเลย
ไอ้มึง ยื้อขามันเออขามึงยาวอะ
จับขาได้ปะ
ไอ้ตาขายาวสุด
ไม่ได้เอากล้องไป
เอานี่พอดีอ่ะ
ไม่ข้องจะไม่ช่วยไม่ เออเราที่บ้านเราที่เพื่อ
เอ้ย
ไม่ทำให้เราทำ เอาออกมาพี่
ได้ออกมาแล้ว
ฮะ
เฮ้ย ระวังก่อนล้ำตื่นนะมึงเร็วๆ
เบส เบสมาเร็ว
พี่ตักมันน่ะ
ไอ้เบนมันหมดแรงว่ะ
เร็วมันตื่น มาเร็ว
มันกำลังกินไก่พี่ตัก
รูถ้ำแม่งก็โคตรเล็กเลยว่ะ
อย่าเพิ่งจะทับฝุ่นนะไม่ใจไม่ออก
ใช่ใช่
เอ้ยอย่าทำฝุ่น
เข้ามาเดี๋ยวพูดจะเข้ามา
เอาเลยเอา
ตาบอกว่าจับขาพี่ไหม
ตอนนี้มันกินไก่
นะแต่แปลให้นะ มึงค่อยๆไม่ในถ้ำเนี่ยถ้ามันได้กลิ่นฝุ่นเยอะๆเนี่ยกูนี่คือ
ไม่ใจไม่ค่อยออก
ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะเข้าไปตรวจเช็คเรื่องปอด
ไม่มีแรง ได้ไหม
ตามึงก็อย่าดมฝุ่นเยอะนะมึงก็ เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยตอนนี้คือเป็นห่วงทุกอย่างอะ ที่สามารถที่จะเป็นห่วงได้นะ
เนี่ยพูดจะเข้ามา
อีกนิดเดียว
ออกแล้ว
ได้ยัง เฮ้ยเบ็ดออกมาได้แล้วออก
จับมือเนาะ
ได้พี่ตั๊กผมไม่มีแรง
มาได้แล้วออกมาได้แล้ว
ได้ป่ะ
ออกมาได้แล้ว
โอ้
เฮ้ย เจอไหมทุกคนเจอหัวมันไหม
ตอนนี้หิวมากเลยไม่มีแรง เมื่อกี้ไอ้กอลัมมันจะพยายามกินกูอะ
คนนี้ดูแล้วเอาเดิน ว่า
ฮะ
ไงดูแล้ว ไงแล้ว เออช่วยลองเทียบบอกว่า
เออ ระวังระวัง
เจอป่ะ
เมื่อกี้มันเกือบกินผมแล้วพี่ตั๊ก
เอ้ยระวังระวัง
ระวังนะ ไอ้ตัก ดึงมันขึ้นมาดึงมันขึ้นมา
มา
ดูถ้ามันก็เล็กเนี่ยเราจะยืดตัวเข้าไป
แหว
ทุกคนไม่ได้
ตอนนี้พี่ตั๊กขาผมติด
ขามันติด
เฮ้ย
ในรูนั้นมันเล็กไง
ดึงลองดึงนะ
มันพอดีตัวพอดีขาพอดีตัว
ไปเลย
เอาไหม ได้ป่ะ
พยายามอยู่นิ่งๆอย่าทำฝุ่นนะไม่งั้นนี่เบสหนักกว่าเดิมเลย มึงหิวไหม หิวไหม ไอ้กอลั่มมันกำลังกินเนื้อมันใช่ไหม ไอ้ดึง ตักไปเลยตักไปเลย
ไปเลยพี่
ตักไปเลยเอ้ย
พี่ดูห้องพี่
ดูอีก เราจะอุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
หัวแตกระวังหัวแตก
ไม่ไม่ เออไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยว
หายใจไม่ออกข้าง มากี่คนเนี่ย
มากันพวกกู สี่คนใช่ไหม
พี่หัวใจ
เออกูจำนับไม่ถูกนับผิดนับถูกกูพูดอะไรไม่ออกอะเพราะว่า จริงๆคอนี้น่าจะต้องเป็นกูรับ
มีน้ำไม่หิวน้ำมากตอนนี้
น้ำอยู่พี่
เฮ้ยน้ำอยู่ที่พักนู่นแต่เมื่อกี้เอาเนื้อมาให้กอลั่มไอ้กอลั่มเป็นยังไงมึงวะ
มันอยู่ข้างในมันกินอยู่ ทีแรกมันจะกินกูอะ
เอ้ยไปเดี๋ยวมึงหิวไหม
เหี่ยวกูหิวข้าวมากเลย
ไป ไอ้จินดาน่าจะกำลังย่างไก่อยู่น่าจะสุกก็แหละ
มันกัดแขนกูด้วยเมื่อกี้
กัดแขนมึง
มันหิวแล้วมันก็เลยกัดกูอะ
โอ้โห
โชว์นะ
หลับคอไปนะ เฮ้ย
เฮ้ยดีพี่
ระวังระวัง กูฝากไว้ก่อนนะก่อนแล้วมึงทำเพื่อนกูอะ กู เอาเนื้อให้นะถือว่าเราไม่ผิดสัญญาต่อกันนะมึงก็ปล่อยเพื่อนกูกูก็ให้เนื้อให้มึง
ไป
ไป
เดี๋ยวเราไปที่นี่กัน
เดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนเบสกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไป วางมันลงวางมันลง ตอนนี้อาการเป็นไงไอ้ไก่เราสุกแล้ว
มีน้ำบ้างมีน้ำ
เฮ้ยไก่เราสุกแล้วมี
ไกลๆสุด
อันนี้กระเป๋าสีแดงกูเอาออกมาเลย
เดี๋ยวมาลูกฮะ เดี๋ยวมาชิมเรื่องลูก
เอาน้ำมาเลยนะ
น้ำหมดแล้วแต่ว่าน้ำมีในห้วยเยอะแยะ
น้ำก่อน
น้ำใจอยู่เดือดต้มกินเนี่ย
อะไรวะ
เอ้ยเอาไก่ให้มันกินก่อน หยิบไก่นะ น้องวัดหยิบไก่ไม่ใช่น้องวัดเนี่ยพูดผิด
เหนื่อยมาก อ๋อ
น้องมอส
อืม
สุกแล้วมั้ง
รู้เลย
สุกยัง
รู้แล้วพี่
อ่ะ
เอา
ไอ้มึงหิวไหมอ่ะ
เอานุกว่า
อ๋อเอาปะ
กิน
อ๋อ
เลย
กูก็เลยตอนนี้กู
หนึ่ง พวกกูก็ยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกันนะไอ้ตาก็หิวเหมือนกัน
เดี๋ยวกินด้วยกันมา
เอาเลยเอาเลย
กิน
เดี๋ยวเอาก่อนเลยพี่
เอากูให้มันกินก่อน
มาล็อกเคยเรามาทีเดียว
มึงกินได้พวกกูก็ดีใจนะ
มาล็อกเคยเรามาทีเดียว
กินหมูก็สลดใจนะ
ร้อนนะโอเคเดี๋ยวเราจะ
มันร้อนนะที
เดี๋ยวขวัญไอเบสนะแล้วก็เราจะกินแบ่งกันกินไก่คนละชิ้นนะ ตอนโอเคเดี๋ยวเรากินไก่กันดีกว่าไหม
กินรองเท้าเดี๋ยวค่อยกลับไปกินต่อที่บ้านนะ
ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้งหมดเนี่ยคือได้กินไก่กันแล้วแล้วก็ให้เพื่อนเบสกินไปทั้งหมด5ชิ้นนะไก่ทั้งหมดมันมีอยู่ในถุง10ชิ้นนะ
5 ชิ้นนะครับทุกคน5 ชิ้น
5 ชิ้น5ชิ้นก็คือ1อย่างนี้นะให้มันกินไปนะก็คืออย่างน้อยก็ให้มันมีแรงนะ
5 ชิ้นนะครับ
แล้วก็ เพื่อนตั๊กเนี่ยดูทรงแล้วจะไม่สบายนะดูดิ
เฮ้ยเสียงเลยที
ได้ยินอยู่เนี่ย
ไป
ไอ้นายพรานคนนั้นป่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เราเนี่ยรีบกลับบ้านกันเลยดีกว่า
คือ เรากินไก่เราทำอะไรกันเสร็จแล้วแล้วก็ไฟก็เราก็ดับให้เรียบร้อยนะทุกคน
พ่อเนี่ยเดี๋ยวบอลมาคุณ
ก็คือ แบบว่า คือโชคดีมากนะที่ผมไม่ต้องเสียแพ้ไปทั้งตัวนะแค่เสียแค่
ใช่
ค่าน้องไก่โลละ100 กว่าบาทเองนะ หยิบอะไรได้ผมก็เอานั้นมานะก็ตอนนี้เพื่อนเบสก็ปลอดภัยผมก็สบายใจนะ ผมจะไม่ต้องมารับผิดชอบลูกเมียเพื่อไอเบสนะครับ ก็โอเคนะ แต่ผมคิดไว้แล้วนะถ้าเบสเป็นอะไรไปเนี่ยผมจะรับจบครอบครัวของเบสเองนะแต่ว่าโชคดีที่เพื่อนเบสยังมีชีวิตอยู่นะ
กูตายยากเว้ย
แสดงว่า เป็นคนห่วงสมบัตินะ พูดถึงเรื่องแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ โอเค
ที่ฐานนี้เมื่ออะไรเลยเนี่ยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ก็เบสเนี่ยไม่ได้อยู่กับเมียมา1 คืนนะก็เมียน่าจะคิดถึงน่าดูเลย นะ ก็เรียกที่รักจ๋าที่รักจ๋ามา
ไปทีเราว่าเรากลับกันเลยดีกว่า
ผมหมั่นไส้อิจฉามันนะผมบอกเลย โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับไปแล้วทุกคนพร้อมยัง
พอแล้วไป
พร้อมนะ
ไป
โอเคไป
ไปกันเลย
ครับก็ตอนนี้เนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยคือ เรากำลังกลับออกไปนะจะดูก่อนว่าลืมอะไรไหม ไม่ลืมนะ โชคดีนะ ที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนเบสนะ สิ่งที่ผมพูดไปในคลิปเนี่ยไอ้ที่พูดให้มันแบบ คลายเครียดนะไม่อยากให้แบบตึงเครียดกันเกินไปนะผมเป็นคนแบบนี้นะ แต่ว่าเรื่องช่วยเพื่อนเพื่อนเบสเนี่ยผมช่วยเต็มที่นะ แต่โชคดีนะที่แบบว่าไม่ต้องเสียเจ้าลูกบอลนะ เพราะเจ้าลูกบอลผมมองว่ามันก็มีแค่ตัวเดียวที่แสนรู้ มันอาจจะแบบ เอาชีวิตรอดจากไอ้กอลัมได้นะ เพราะผมดูทรงนะเจ้ากอลัมกับเจ้าลูกบอลไอ้ตัวเท่าๆกันเลยนะอาจจะ ลูกบอลอาจจะชนะมันนะถ้าชนกับมัน โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะทุกคน ก็ คลิปใดในพูดในคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆในคลิปเนี่ยถ้าฟังแล้วรู้สึกขัดหูทุกคนเนี่ย ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะ ผมก็พูดแบบเป็นคนพูดแบบว่าให้ไม่อยากให้สถานการณ์มันตึงเครียดไปมากกว่านี้นะ ให้แบบว่าเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยเราจะ เราพูดเล่นกันเราเข้าใจกันได้นะ ที่ผมพูดไปเนี่ยผมก็เพื่อนเบสก็เข้าใจนะเราไม่ได้คิดจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามชมพวกผมนะ ก็ ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะตอนนี้เพื่อนเดินไปนู่นละ เดี๋ยวเราจะกลับไปพยุงเพื่อนผมอีกนะ โอเคบ๊ายบายครับผม